เมื่อวันก่อนผมมีโอกาสได้พูดคุยกับดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร สุดยอดปรมาจารย์นักลงทุนหุ้นคุณค่าของไทยนะครับ แล้วก็ได้ข้อคิดเกี่ยวกับมุมมองแล้วก็การปรับตัวในอนาคตสำหรับการลงทุน ก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้กับทุกๆท่านได้ฟังกันนะครับ ข้อแรกดร.นิเวศน์บอกชัดเจนเลยนะครับว่าตั้งแต่ลงทุนมากว่า 20 ปีนะปีนี้อาจจะเป็นปีที่ 3 ที่ขาดทุนครับ แต่จริงๆแล้วแกก็บอกว่าเป็นปีปกตินั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าเราคาดหวังมากเกินไปดร.นิเวศน์พูดไปก็ยิ้มไปนะครับ แล้วก็บอกผมต่ออีกว่าต่อไปนี้เนี่ยนักลงทุนคาดหวังผลตอบแทนเยอะไม่ได้แล้วนะฮะ คาดหวังเพียงแค่ 8% ต่อปีรวมเงินปันผลเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากแล้วแหละ เหตุผลก็คือโครงสร้างประชากรไทยตอนนี้เปลี่ยนครับ คนแก่เยอะขึ้น แหมพูดเบาๆนี่ก็เจ็บแล้วนะครับ คนเกิดน้อยลงนะฮะ เราก็มองหาบริษัทที่น่าลงทุนยากขึ้นด้วย สังเกตจากคนรอบข้างหรือว่าไปดูที่ร้านหนังสือ จะเห็นเลยนะครับว่าหนังสือดูแลสุขภาพมากขึ้น ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ ที่เห็นหนังสือเลี้ยงเด็กยังไงเสริมสร้างศักยภาพลูกยังไงให้เก่งขึ้น และอีกหนึ่งเหตุผลคือตอนนี้เนี่ยมันเป็นภาวะดอกเบี้ยขาขึ้น ซึ่งตามสถิติ 100 ปีที่ผ่านมาตลาดหุ้นมักจะไม่ค่อยดีในช่วงดอกเบี้ยขาขึ้น แต่ก็ไม่ได้มองว่าแย่จนต้องถือเงินสด 100% เต็มนะครับ แค่ต้องระมัดระวังมากขึ้นเท่านั้นเอง 2. การลงทุนในไทยใช้กลยุทธ์แบบเดิมๆ คิดแบบเดิมๆ ไม่ได้แล้ว ซึ่งดร.นิเวศน์เนี่ยก็บอกนะครับว่าเราอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ เพราะหลายธุรกิจกำลัง disrupt เจ้าตลาดเดิมๆ เช่น Google Amazon Alibaba อันนี้ชัดเจนนะครับ เขาขยายธุรกิจไปเรื่อยๆ อีกไม่นานก็คงจะมาถึงไทย พอฐานข้อมูลของเขาเยอะขึ้น สายป่านยาวขึ้น ก็คงจะขยายธุรกิจไปเรื่อยๆ ซึ่งดร.นิเวศน์เนี่ยก็บอกชัดเจนนะครับ เขาบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนโลเทคนะ แต่ก็เข้าใจศักยภาพของบริษัทเหล่านี้ดี แต่ถ้าจะให้แกไปลงทุนในหุ้นเหล่านั้นตรงๆเนี่ยก็คงจะไม่กล้า เพราะยังติดตามข้อมูลยากมาก ห่างไกลจากไทย แล้วก็ต่อให้เรากล้าที่จะลงทุนในหุ้นเหล่านั้น สุดท้ายคนที่เป็นผู้นำเทคโนโลยีในตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็เสี่ยงที่จะโดนคนใหม่เข้ามา disrupt ได้ตลอดเวลาในเวลาไม่กี่ปีนะครับ นี่เราก็เห็นตัวอย่างมาเยอะมากทั้ง Nokia BlackBerry อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มองยากมากว่าตกลงแล้วใครจะมาหรือว่าใครจะไปจนกว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับ 3. ไม่ควรวางใจกับธุรกิจที่เคยรุ่งเรือง อย่างเช่นค้าปลีกครับ ที่เคยเป็นเสือนอนกิน เหตุผลคือตลาดอีคอมเมิร์ซเนี่ยดุมากจริงๆ เขาลดแลกแจกแถมทุกอย่างเพื่อเปลี่ยนพฤติกรรมของเรา ทำทุกอย่างให้เราติดใจซื้อง่ายขึ้นว่างั้นเถอะนะครับ ของเองก็ถูกลงสะดวกมากขึ้น พอเราเริ่มไว้วางใจแล้วก็ซื้อของออนไลน์มากขึ้น ซึ่งผมแย้งดร.นิเวศน์เลยนะครับ บอกว่าเท่าที่สังเกตดูนะครับดร.คนเอเชียส่วนใหญ่เนี่ยยังเดินห้างเยอะนะ เพราะส่วนหนึ่งก็คงจะเป็นไลฟ์สไตล์ของคนเอเชียที่ชอบเดินห้างใช่ไหมฮะ แต่ดร.นิเวศน์เนี่ยก็บอกผมทันทีเลยนะครับ บอกว่าเนี่ยคุณอีกต้องไปสังเกตห้างต่างจังหวัดนะ อันนี้ชัดเจนกว่ากรุงเทพ คนซื้อของในห้างเนี่ยมันน้อยลงจริงๆ หลายห้างแทบจะเป็นห้างร้างไปเลย อีกแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะเหมือนเมืองนอกที่ห้างทยอยปิดตัวกันไป 4. แล้วธุรกิจแบบไหนล่ะถึงจะรอดดร.นิเวศน์เนี่ยก็บอกเทคนิคทันทีเลยนะครับบอกว่าให้ไปดูที่อเมริกาได้เลยเพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยจะเป็นประเทศนำเทรนด์อะไรที่เกิดขึ้นที่นู่นอีกไม่นานเดี๋ยวก็คงจะเกิดขึ้นในบ้านเรา ค้าปลีกเช่นพวกร้านสะดวกซื้อก็คงยังพออยู่ได้นะครับณตอนนี้นะฮะเพราะเวลาที่คนซื้อของร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็คงอยากจะซื้อกินเลยอยากจะซื้อของแล้วใช้ทันทีไม่ได้อยากสั่งออนไลน์แล้วมานั่งรออีกหลายวันถึงจะได้กินถึงจะได้ใช้แต่จริงๆแล้วก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าอย่างตอนนี้อย่างที่เราทราบข่าวกันเนี่ยอย่าง Amazon เขาก็พัฒนาเร็วมากมี Amazon Go ที่คนแค่เข้าไปหยิบสินค้าแล้วก็เดินออกมาเลยหรือว่าสั่งของแล้วก็ได้ของเร็วขึ้นในเวลาไม่กี่ชั่วโมงถ้าเริ่มขยายบริการแบบนี้มาไทยบ้างเนี่ยก็คงต้องดูนะครับว่าเจ้าของธุรกิจเขาจะปรับตัวกันอย่างไรส่วนตัวผมก็เชื่อนะครับว่าผู้บริหารเองเนี่ยก็คงจะไม่ปล่อยไปเฉยๆคงจะได้เห็นการปรับโฉมครั้งใหญ่เหมือนกันธุรกิจอีกประเภทที่น่าจะอยู่รอดคือสิ่งของที่คนอยากจะเห็นของจริงครับเช่นอะไรบ้างเช่นเพชรพลอยอุปกรณ์ตกแต่งบ้านที่เจ้าของยังอยากออกไปวัดอยากไปดูของจริงว่าเข้ากับบ้านได้ไหมเพชรพลอยทำออกมาแล้วสวยหรือเปล่าแต่แน่นอนครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่แน่ถูกไหมฮะถ้าเทคโนโลยีพัฒนามาเร็วมากบริษัทเหล่านี้ก็ต้องปรับตัวให้ไวเหมือนกันประมาทไม่ได้ครับ ข้อ 5 แล้วจะลงทุนยังไงให้รอดต้องทำยังไงล่ะอย่างแรกดร.นิเวศน์นะครับก็บอกว่าต้องทำใจก่อนเลยนะฮะ <laughs> แกพูดติดตลกนะครับคือต้องทำใจยอมรับว่านี่เป็นการลงทุนยุคใหม่ครับที่ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปธุรกิจที่เราคิดว่าเคยดีในวันนี้วันพรุ่งนี้อาจจะไม่รอดแล้วเพราะฉะนั้นต้องศึกษาข้อมูลตลอดชิวๆแบบเดิมเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับที่สำคัญอย่าคาดหวังผลตอบแทนมากเกินไปให้มันค่อยๆเติบโตทีละนิดทีละนิดอันนี้ก็พอแล้วนะครับจะไปคาดหวัง5เด้ง10เด้งรวยเร็วๆเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยอันนี้ยากมากส่วนเทคนิคต่อไปจะเป็นยังไงเนี่ยนะฮะเดี๋ยวรอติดตามในคลิปถัดไปครับขอทุกท่านโชคดีในการลงทุนลงทุนมีความสุขนี่คือถามอีกกับอีกเรื่องลงทุนครับ